สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวมาดูพี่เขาหาปลากันนะครับคุณผู้ชมครับผมเห็นพี่เขาหาปลาอยู่ตรงโน้นอ่ะสวัสดีครับ
ครับผม
สอนปลาอย่างนอกครับนี่ได้ปลาอย่างแน่ครับสอนเนี่ย
เอ้ยมีแต่ปลาซิวครับ
มีแต่ปลาซิวบ่เขาเอิ้นปลาซิวแก้วนี่บ่ครับ
บอบอบอ
หรือปลาซิวหยัง
ซิวหางดำ
ว่า
แดง
โอ้บ่แม่นปลาซิวแก้วบ่ครับแบบนี้อืมเพิ่นบอกว่าปลาซิวหางดำหางแดงเพิ่นว่าอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับวิธีการอ่าหาปลาของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดกันแบบนี้แหละครับมื้อนี้นะครับ Sisaket Channel ครับอยู่เขื่อนราษีไศลนะครับพุ่นละครับเขื่อนราษีไศลก็อยู่ทั้งพุ่นครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นหาปลากันเนาะครับคุณผู้ชมครับ
เกียรติชาแนลว่ะ
ครับนี่แหละครับ Sisaket Channel ครับวันนี้นำพาทุกท่านมายังเขื่อนราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาดูวิธีการหาปลาของชาวบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาไว้จังซี่บ่ครับนี่ให้น้ำมันวนแล้วก็ปลาก็สิเข้าบ่ครับบัดนี้
ครับครับ
อ่ะผุนทั้งผุนเพิ่นก็มีคือกันครับคุณผู้ชมครับผุนละ
มันจะเป็นอย่างนี้ดอกต้นมันเสี้ยนจาเด้อนี่
ปีนี้ บ่ครับแม่นบ่ครับ
เสี้ยนจาครับ
อืมปีนี้นะครับเขื่อนราษีไศลนี่น้ำเยอะแล้วก็ไหลแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมผุนละครับไหลแรงทีเดียวครับคุณผู้ชมอ่าทุกๆปีนี่น้ำไหลแบบนี้บ่ครับ
เอ่อนี่ปีที่ขึ้นหลายหรือมีปีห้าสี่ครับ
หาซีหลายแบบนี้เลยบ่หรือหลายกว่านี้
หลายกว่านี้ครับ
หลายกว่านี้บ่ครับ
หลายกว่าท่านยืนขึ้นไป
ปีหาซีนี่ขึ้นมาฮอดพี่เลยบ่โอ้ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับปีหาซีเนาะ
ครับ ครับครับแต่ว่าขึ้นซุมืออยู่อาจจะสูสีอยู่
ครับ หาซีสูสีบ่จากมันขึ้นทุกมื้อเรื่อยๆบ่ครับ
ครับ
อ้าว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับคุณผู้ชมนี่แหละปลาที่เพิ่นหาได้ก็สิแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมซูมมาให้เบิ่งครับโอ้นี่ครับสดๆเลยครับจากเขื่อนราษีไศลนะครับคุณผู้ชมครับพุ่นละทั้งพุ่นได้หลายบ่ครับทั้งพุ่น
ขึ้นได้อยู่ดอกคนเป็นเซียนตัวนั้น
อืมทั้งพุ่นนั่นเซียนเลยบ่ครับนั่น
เซียนเลยนั่นเซียน
อ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งเซียนเพิ่นครับสันอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่เพิ่นครับมันสิได้หลายส่ำใดเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเพิ่นกำลังหาอยู่คือกันครับทั้งนี้ก็ได้เอาไปกินเองบ่ครับหรือเอาไปขายครับโอ้คันมีคนมาซื้อขายให้กันบ่ครับสดๆเลยเนาะว่าสดๆจากเขื่อนราษีไศลโอ้ทั้งนี้เพิ่นได้หลายครับคุณผู้ชมครับเบิ่งครับเต้นดงเดงดงเดงเลยครับคุณผู้ชมแบบสดๆเลยครับเนี่ยอือหือแม่นบ่ครับปลาซิวนี่บ่ขมบ่เขาเอิ้นปลาซิวหยังก่อครับนี่ซิวหางแดงนี่บ่แต่ว่าแบบไหนมันขมนั่นปลาซิวหน้าบ้านๆเฮาอยู่ในแกงกันหน้าบ้านเฮานี่บ่ขม นี่ปลาซิวแม่น้ำมูลนี่เพิ่นว่าบ่ขมครับคุณผู้ชมครับนี่เต้นดงเดงดงเดงเลยครับคุณผู้ชมอื้อหือหลายครับคุณผู้ชม โอ้เอาห้ำให้มันน้ำพร้อมบ่ครับเนี่ย
โอ้ยรอมันแน่
โอ้ล่อคือว่ายุ่นห้ำไปล่อล่อมันยุ่นยุ่นล่ำล่ำลงไปแล้วให้ปลามากินล่ำมันก็สิมาเข้า โอ้นั่นแหละครับวิธีหาปลาของชาวบ้านเพิ่นครับคุณผู้ชมครับ เอาพุ่นละทั้งพุ่นก็ขึ้นคือกันละครับได้หลายบ่ครับวังหัน โอ้ทั้งพุ่นเพิ่นก็ขึ้นคือกันละครับคุณผู้ชมครับ อ้าวเดี๋ยวเฮามาถาเบิ่งทั้งนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาให้เบิ่งแล้วนี่ทั้งนี้ อ่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาเลยสักหน่อยนี่แหละครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิได้หลายส่ำใดนะครับ อ่ะเอาคุณผู้ชมครับขึ้นมาเบิ่งเพิ่นว่าน้ำมันโจเพิ่นว่าเป็นจังไดครับน้ำโจเนี่ย น้ำมันบ่ไหลบ่ มันหยุดนี่คือน้ำโจบ่ อ่ะเพิ่นเอาขึ้นมาให้เบิ่งแล้วมาเบิ่งกันว่าสิได้บ่คุณผู้ชม นี่ละ
น้ำมันมีน้ำมันบ่ไหลหมด
บ่ปลามันบ่ไหลมานำน้ำบ่ โอ้นั่นมีอยู่ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่านี่ได้หลายเลยได้นี่เห็นบ่นี่ในตะกร้าเพิ่นนี่นี่นี่โอ้ได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ตัวนี้น้อยเนาะเอาบ่เอาบ่ครับบ่มาใส่นี่ไว้บ่ เอามันหน่อยโพดเดี๋ยวหาใหม่เนาะ เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิหาใหม่ครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งพุ่นล่ะครับคุณผู้ชมมาเนี่ยทั้งพุ่นสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งกันทั้งพุ่นครับ อ่าเพิ่นเอาขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับมาเบิ่งกันครับบัดนี้ กันละวิธีการของเพิ่น ในการหาปลาเพิ่นปลาซิวหางแดงในแม่น้ำมูลนะครับ ปลาซิวในแม่น้ำมูลนะครับหรือว่าปลาซิวในลำน้ำมูลนะครับเป็นปลาซิวที่ไม่ขมนะครับพี่เขาบอกอย่างนั้นนะครับมันบ่ขมอีหลีบ่ครับ มันก็สิกินแบบมันๆเลยบ่ครับ อ่ะนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้คุณนะครับคุณผู้ชมได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ อืม นะครับวิธีการหาปลาซิว ปลาซิวในลำน้ำมูลนี้ไม่ขมนะครับคุณผู้ชมเวลาเอาไปคั่วเอาไปหมกเอาไปอะไรก็จะมันๆนะครับ เพิ่นว่าสิบ่ขมเลยครับคุณผู้ชมครับปลาซิวในแม่น้ำมูลนะครับ นี่คือบริเวณของเขื่อน Rasisalai นะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับพามาเบิ่งเพิ่นหาปลาครับคุณผู้ชมครับใส่ครับ โอ้ได้มาสดๆเลยครับคุณผู้ชมนี่เต้นดงเดงดงเดงเลยครับในปลาซิวหางแดงเพิ่นว่า นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ว่างไว้ก่อน
อืมอ่ะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพุ่นละครับบัดนี้ไปเบิ่งเพิ่นตกปลาอยู่ทั้งพุ่นละครับคุณผู้ชมครับไปเบิ่งเพิ่นตกปลาเนาะครับเนาะบัดนี้